สวัสดีครับ ผมแอดช่องพากินพาเที่ยวสัพเพเหระนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คูเมืองเชียงใหม่มาวิ่งออกกำลังกาย วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองกว่าๆแล้วนะครับ อากาศวันนี้ดีนะฮะ ท้องฟ้าแจ่มใสดี เดี๋ยวเราจะมาเดินออกกำลังกายกันไปเรื่อยๆ และจะคุยกันไป สัพเพเหระเหมือนเดิมนะครับ ตามมาชมกันเลยครับ รถเยอะเหมือนกันนะครับวันนี้ ไม่รู้เขาไปไหนกัน น่าจะไปท่องเที่ยวกันหรือเปล่า วันนี้วันวันศุกร์ เอ๊ะ วันศุกร์ คนก็น่าจะทำงานกันอยู่เนาะ ลืมไป พอดีตัว Samsung เอ เจ็ดหนึ่ง เนี่ย ที่ผมใช้ถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย เขาเพิ่งอัพเฟิร์มแวร์มาใหม่นะฮะ ผมก็เลย ลองเอามาถ่ายดู เห็นเขาว่า กันส่งกันสั่นจะดีขึ้นไม่รู้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาติดตามชมกันอีกที อันนี้เป็นกำแพงเมืองนะฮะ สวยดี แต่เขาห้ามขึ้นนะฮะ นะ ป้ายซีดหมดละ ที่เห็นนี้คือสงเคราะห์คนชรานะครับ หรือบ้านผู้สูงอายุนั่นแหละ ตอนแรกผมกะว่าแก่ตัวมาจะมาอยู่ที่นี่ แต่ว่า ได้ยินเข้ายากมากเลย ต้องมีอะไรไม่รู้เยอะแยะ ก็คงจะไม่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 มาอยู่แล้วฮะ ผมกะทำเรื่อง เอ่อบริจาคร่างกายที่โรงพยาบาลดีกว่า ไม่รู้ว่าเขาจะใช้เอกสารอะไรบ้าง กลัวความยุ่งยากครับ พูดถึงการดำเนินการต่างๆของระบบราชการเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบ ไปเพราะว่ามันยุ่งยาก เอกสารเยอะแยะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะเปลี่ยนแปลงไม่รู้ คือ ยุค สี่จุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ แล้วอ่ะ ยังต้องพกเอกสาร ไปอีก พลุงพลัง แล้วอีกอย่าง การบริการก็ช้าด้วย ซึ่งผม ใจไม่ยาวนะฮะ กับระบบนี้พูดตรงๆ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะ ผมจะไม่เข้าไปยุ่งกับราชการเลย น่าเบื่อนะฮะ มีครั้งหนึ่งผมเคยขึ้นไปทำเรื่องที่อำเภอ แทนที่เจ้าหน้าที่นะฮะ จะบอกว่าเออเอาเอกสารมาอย่างไงบ้าง คือบ้านก็อยู่ไกลนะฮะ ปรากฏว่าบอกทีละอย่าง ตอนแรกนึกว่าเอามาครบแล้ว ปรากฏว่า เอ้า อันนั้นล่ะ อันนี้ล่ะ เนี่ย ผมก็เลย วีนแตก <laughs> แตกทั้งอำเภอเลยฮะ ตอนนั้นวัยรุ่นอยู่นี่ใจร้อน ผมก็เลยถ้าไม่จำเป็นจริงๆอ่ะ ผมจะไม่เข้าไปเกี่ยวกับระบบราชการเลยนะฮะ ไม่รู้เดี๋ยวนี้ปรับปรุงหรือยังนะ เราก็เดินทางมาถึง แจ่งกะตำหรือแจ่งขะตำนะครับ ผมชอบมาหยุดอยู่ตรงนี้แหละบรรยากาศดีวิวสวย เดินออกกำลังกายบ่นไปก็สนุกดีเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ผมเดินตัดเข้าถนนศรีดอนชัยแล้วนะครับ ถือโอกาสแวะเข้ามาชมวัดฟูกช้างกันสักหน่อยนะฮะ วัดนี้ผมยังไม่เคยเข้ามาชมกันจริงๆจังๆเลย ผ่านตั้งแต่สมัยเด็กๆนะฮะแต่ไม่ค่อยมีโอกาสเข้ามาเลย ตรงนี้บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ องค์องค์เจดีย์กำลังอยู่ในขั้นตอนการบูรณะอยู่นะครับ อีกหน่อยคงสวยมากเลย ลวดลายสวยงามมากเลยนะครับ อืม เมื่อกี้ยังแดดดีๆอยู่เลยนะ ไปไปมา เอ้า ทำไมมืดมาเฉยเลยเนี่ย ที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ เสียดาย ถ้าน้ำไม่เน่าก็จะดีมากๆเลย ผมเดินผ่านร้านอาหารหลายๆร้านนะครับ เห็นเปิดและเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ปิด ไม่ทราบว่าจะปิดทำไมไม่รู้ เศรษฐกิจออกจะดีขนาดนี้ฮะ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงห้างพันทิพย์แล้วนะครับ แต่วันนี้ยังไม่แวะดีกว่า แวะบ่อยละ ตอนแรกผมกะว่าจะเดินออกกำลังกายหรือวิ่งใกล้ๆนี่นะฮะ แต่มันก็มาไกลจนได้แหละ คือมันเพลินนะครับ ที่เห็นนี้จะเป็นถนนย่านในบาซ่านะฮะ กลางวันค่อนข้างเงียบมาก กลางคืนก็เงียบเหมือนเดิมนะฮะ มีอะไรอยากบอกนะฮะ วันเนี้ย เป็นวันที่ผมรวยมากเลย อย่าอิจฉานะครับ มีเงินติดตัวตั้งสี่สิบบาทนะ พูดถึงการขับรถย้อนศรของประเทศไทยนี่ มันคงเป็นวัฒนธรรมไปแล้วนะครับ เห็นเยอะมากเลย ไม่รู้ทำได้ยังไง คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะยาวเกินไป เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ